สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากิน ตำข้าวปุ้นคือเก่า ตำข้าวปุ้นใส่เครื่อง ใส่ผักหลายๆอ่ะเดี๋ยวจะย่อให้เบิ่งใกล้ๆ ตำข้าวปุ้นใส่พริกแห้ง ใส่พริกผง มะเขือเทศ แล้วก็ซอย ซอยอ่าถั่วฝักยาวใส่นะคะ ซอยถั่วฝักยาวใส่ ผักกับเฮานะมื้อนี้ก็ มีอันนี้ ยอดอ่อนทานตะวันนะคะ นี่เป็นต้นอ่อนทานตะวันนะคะบ่แม่นยอด <laughs> พี่น้อง ต้นอ่อนทานตะวัน มี ถั่วพู ถั่วพลู ถั่วมีถั่วฝักยาว ผักก็บ่ค่อยหลายพี่น้องบ่ได้ค่อยได้ไปตลาดเนาะ อ่ะมา กินนำกันแซ่บๆยามบ่ายกินข้าวแล้วล่ะแล้วก็ กิน ตำๆส้มๆใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกมื้อนี้ใส่สองขวดผสมกัน ใส่น้ำมะขาม มาลุยเลยลุยเลย ซิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อน อืม เปรี้ยวๆ ลุยเลยมากินกันเลยตำ ขนมจีนใส่ ปลาแดก เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ ใส่ปรุงรสชาติตามที่เรามักไปเลยเปรี้ยวหวาน บางคนบ่ใส่บ่ตัดหวานก็ใส่ แต่ปลาร้า อันมีประโยชน์ได้ผักนี่ต้นอ่อนทานตะวันนี่ กินแซ่บๆนำกันเลยมา อืม แซ่บ รสชาติพอดีพอดีบ่บ่ บ่หวานแล้วบ่เค็ม ปลูกยากบ่ต้นอ่อนทานตะวัน แต่ปลูกกินเองนะ กินเลย อืม แซ่บขนาด ขนมเจน เอ้ย ขนมเส้น ขนมจีนเส้นนุ่มๆ มากินนำกันเด้อ มากินนำกัน อืม ลมว่อยๆ อืม ซดน้ำ ซอยหัวหอม หอมหัวแดงใส่นำ แซ่บคัก อืม กินกับผักหลายๆแซ่บ มาคำใหญ่ๆเลย อืม หั่นตะไคร้ใส่นำ อืม เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ใกล้โรงงาน อืม ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะใกล้ได้ กลับภูมิลำเนา ไผเดินทางช่วงปีใหม่กะ เดินทางปลอดภัย ระมัดระวังการเดินทางเด้อพี่น้อง อย่าลืมป้องกัน โควิดนำ สู้กันต่อไป ไผตกงานกะ ไผตกงานกะเป็นกำลังใจให้ ไผบ่มีหม้องไปก็กลับบ้านเราพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผัก ปลูกผักขายเนาะ พอดี พอเลี้ยง เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ พอได้กิน พอได้ขายอยู่ คันผู้มักเนาะ อืม แซ่บคัก แซ่บอะมื้อนี้ เฮ็ดเองก็แซ่บซุอย่างอะพี่น้อง มาอยู่กรุงเทพก็เฮ็ดกินเองก็ประหยัดอยู่ ซดเอาคักคักก่อน คำใหญ่ใหญ่เลย อืม เฮ็ดพอดีกินพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลาย แซ่บคักคักเลย ฝากกดติดตามช่องให้เด้อพี่น้องเด้อฮักสุภาพ channel นะคะ แซ่บ คักหลาย แซ่บคักๆเลย อืม อืม เอาคัก อืม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจให้เยี่ยมชมเนาะ ช่องน้อยๆของเฮานี่ล่ะพี่น้อง ใกล้ปีใหม่กะ ดูแลสุขภาพเนาะ อิหยังที่มันดีเฮาก็เฮ็ดเอานะคะ อิหยังสำบายใจก็เฮ็ดนะคะให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ กินจานใดก็แซ่บคือเก่าล่ะคันเฮาเฮ็ดเองนะคะแซ่บคักๆฝากช่องนี้นะพี่น้องนะนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ